สมัยหนึ่งเมื่อตรัสรู้แล้วไม่นานพระตถาคตเจ้าประทับอยู่ณสีตะวันใกล้กรุงราชคฤห์พร้อมด้วยภิกษุถงหมู่ใหญ่ครั้งนั้นอนาถปาินฑิกาเศรษฐียังไม่ได้รู้จักพระพุทธเจ้าได้เดินทางไปกรุงราชคฤห์เพื่อเยี่ยมเยือนสหายและพก็กิจการค้าด้วยเมื่อไปถึงเศรษฐีผู้สหายต้อนรับพอสมควรแล้วก็ขอตัวไปสั่งงานคนทั้งหลายให้ทำนั่นทำนี่ จนไม่มีโอกาสได้สนทนากับอาคัรตุกะอนาถปิณติกะประหลาดใจจึงถามว่าสหายครั้งก่อนๆเมื่อข้าพเจ้ามาท่านกระวีกระวาดต้อนรับอย่างดียิ่งสนทนาปลาัยเป็นที่บันเทิงจิตตามฐานาบิรอันเป็นที่รักกันทันละงานอื่นๆไว้สิ้นเชิงมาต้อนรับข้าพเจ้าแต่ว่ามาคราวนี้ทันละข้าพเจ้าและสั่งงานอยู่ ท่านมีงานอาวาหักวิวาห์มงคลหรือว่าพระเจ้าพิมพิสารจอมเสนาแห่งแพทมคตจะเสด็จมาเสวยที่บ้านของท่านในวันพรุ่งหรืออย่างไรสหายเศรษฐีกรุงราชคลือตอบอภัยข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าจะไม่สนใจยายดีในการมาของท่านก็หาไม่ได้ท่านก็คงทราบอยู่แก่ใจว่าข้าพระเจ้านั้นมีความรักในท่านอย่างไร แต่ว่าพรุ่งนี้ข้าพเจ้าอารัธนาพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์จำนวนร้อยเพื่อเสเวยและฉันอาหารที่นี่ฉะนั้นข้าพเจ้าจึงมัวยุ่งสั่งงานอยู่สหายท่านกล่าวว่าพระพุทธเจ้าหรือโอ้พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลกนี้ใช่พระพุทธเจ้าพระโคตมาพุทธะออกบวชจากสากยตระกูล มีข่าวแพร่สะบัดไปทุกงคนทุกแห่งว่าพระองค์เป็นพระอาหารหันต์เป็นผู้ตรัสรู้เองโดยชอบสมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะคือมีความรู้ดีและมีความประพฤติดีสเสด,ดไปที่ไหนก็มวยโชคให้ที่นั่นเป็นผู้ที่ฝึกคนที่ควรฝึกได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นผู้รู้จักโลกเป็นาศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้ตื่นจากกิเลสนิทรารู้จักอริยสัจแจม่มแจ้ง และนี้พระไทยเบิกบานด้วยพระมหากรุณาตัวมวลสัตว์เป็นผู้หักกราคะโทสะและโมหะพร้อมทั้งบาปธรรมท,ทั้งมวลแล้วทจาริกสั่งสอนเวนัย,ยสัตว์แสดงธรรมอันไพเราะทั้งเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดรงประกาศภูมจันท์อันบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงเต็มบริบูรณ์ทั้งหัวข้อและความหมายสหายท่านไม่ทราบการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าหรือ ดูก่อนพระดาคําว่าพุโทโธนั้นเป็นคําที่ก่อความตื่นเต้นให้แก่อนาถปินทิกาเสษฐียิ่งนักอุปมาเหมือนคนที่เป็นโรคซึ่งทรมานมานานปีเมื่อทราบว่ามีหมอดีสามารถจะบำบัดโรคนั้นได้จะดีใจสักปานใดดังนั้นอนาถปินทิกาจึงกล่าวว่าสหายข้าอาหารสำหรับเลี้ยงพระพุทธเจ้าและพิสุสฆงพรุ่งนี้ เป็นจำนวนเท่าใดข้าพเจ้าขอออกให้ทั้งหมดอย่าเลยสหายเศรษฐีกรุงราชครือตอบอย่าว่าแต่ท่านจะจ่ายค่าอาหารเลยแม้ท่านจะมอบสมบัติในกรุงราชครือทั้งหมดให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็หายอมให้ท่านเป็นเจ้าภาพสำหรับเลี้ยงพระพุทธเจ้าหม่กว่าข้าพเจ้าจะจองได้ก็เป็นเวลานานเหลือเกินข้าพเจ้าคอยโอกาสนี้มานานนักดาแล้วสมบัติบรมจักร ข้าพเจ้ายังปราถนาน้อยกว่าการได้เลี้ยงพระพุทธเจ้าเจ็ดวันนี้เป็นวันของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่ยอมให้ใครเป็นอันขาดเมื่อนาถปิณฑิกาวิงวอนว่าขอออกค่าใช้จ่ายสักครึ่งหนึ่งเศรษฐีกรุงราชคฤห์ก็หาย่อไม่ดูกนพระราดาพระบรมศา,ศาสดาของเราทั้งหลายนั้นทรงมีปุเพกะตะพุญตาอย่างล้นเหลือ กุศลธรรมทั้งมวลที่พระองค์ทรงบำเพ็ญกระทำมาตลอดเวลาที่ท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัตมารวมกันให้ผลในปัจฉิมภพของพระองค์นี้ประดุดสายทานซึ่งยังเอืออยู่ในทำาบพและบังเอิญทำนบพังลงอุตกะทาราก็หลาหลากท่วมท้นดังนั้นไม่ว่าพระองค์จะ,สะเสด็จไปหน้าที่ใดพระราชาเสนาบดีพ่อค้าประชาชนก็ต้องการถวายปัจจัยแก่พระองค์ จนถึงกับต้องแย่งต้องจองกันล่วงหน้าเป็นเวลานานาอนาถปินติกาเศรษฐีเป็นผู้อันกุศลธรรมแต่ปางบันตักเตือนแล้วเมื่อได้ยินคำว่าพุทโธเท่านั้นปีติก็ทราบทราบไปทั่วสะพางปรารถนาเหลือเกินที่จะได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเวลานั้นแต่วังเอิญเป็นเวลาคำ่ำประตูเมืองปิดแล้วจิตใจของเขาจึงกังวล ถึงเรื่องที่จะเฝ้าพระศาสดาไม่อาจหลับลงได้อย่างปกติเขาลุกขึ้นถึงสามครั้งโดยสำคัญว่าสว่างแล้วแต่พอเดินออกไปภายนอกเรือนความมืดยังปรากฏปกคลุมอยู่ทั่วไปคลานั้นความสะดุ้งหวาดเสียวและความกลัวก็เกิดขึ้นแก่เขาเขากลับมานอนระมึงถึงพระศาสดาอยู่ด้วยความกระวนกระวายใจในที่สุดเวลาก็มาถึง ท้องฟ้าเริ่มสางเสียงไก่ขันรับอรุณแวววมาตามสายลมเศรษีเดินออกจากตัวเรือนมุ่งสู่ประตูเมืองประตูยังไม่เปิดอนาถาพิติกัต้องขอร้องวิงวอนคนเฝ้าประตูเสนานเขาจึงยอมเปิดให้พอออกจากประตูเมืองแล้วทางที่จะไปสู่ป่าศรีตวันก็เป็นทางเตี่ยวการสัญจรยังไม่มีการเดินออกจากเมืองเข้าไปในป่านั้น เป็นการยากมากสำหรับคนขาดเศรษฐีเกือบจะหมดความพยายามมีหลายครั้งที่เขาจะถอยกลับเข้าสู่เมืองแต่พอเขาหยุดยืนนั่นเองก็มีเสียงปรากฏขึ้นเหมือนกับว่าหวาดแววมาจากอากาศวา่าเศรษฐีม้าตั้งร้อยช้างตั้งร้อยโคแพะแอะเป็ดไก่อย่างละร้อยอย่างละร้อยท่าท่านได้เพราถอยกลับเพียงก้าวเดียว ก็จะไม่ประเสริฐเหมือนก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียวจงก้าวไปเถิดเศรษฐีการก้าวไปข้างหน้าของท่านจะเป็นประโยชน์แก่ท่าน